เอาละฮะแล้วเดี๋ยวเราไปพบกับพี่เข้มด้วยใช่ไหมฮะวันนี้พี่เข้มจะพาเราลงพื้นที่ไปงานบุญประจำปีของบริษัท PNK Global จะเป็นยังไงติดตามพี่เข้มไปเลยครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับช่วงนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่บริษัท PNK สำนักงานใหญ่นะครับอยู่ที่แถวๆปทุมธานีเพราะว่าวันนี้มีการทำบุญปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันด้วยนะครับเรียกว่าคณะผู้บริหารและก็พี่ๆทีมงานมาจากต่างจังหวัดเยอะแยะมากมายกว่าพันชีวิตด้วยกันโอ้โหและนอกจากนี้นะครับที่นี่บอกได้เลยนะว่าเป็นบริษัทที่มีผลิตภัณฑ์ดีๆมากมายไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมต่างๆก็ดีปุ๋ยก็ดีขึ้นชื่อดังไกลทั่วประเทศเลยนะเดี๋ยววันนี้ไปติดตามนะครับว่าท่านประธานคนสวยดร.รัชนีมหานิยมจะพาพวกเราไปพบกับกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจในการทำบุญวันนี้บ้างเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยครับ
วิหารังสวะสิทธิภวันตุ
ปริตวานเมตังสเมตาภทันตา
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่กันที่บริษัท PNK เพราะว่าวันนี้มีการจัดทำบุญเลี้ยงปีใหม่เรียกว่าจัดใหญ่เลยอยู่กับท่านประธานของเรานะครับท่านประธานคนสวยดรรัชนีมหานิยมสวัสดีด้วยครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีเข้มค่ะ
รวมถึงพี่น้องชาว PNK ทุกท่านเลยสวัสดีด้วยครับ เดี๋ยวให้ท่านประธานเล่าให้ฟังว่าบรรยากาศในการจัดงานเลี้ยงปีใหม่ปีนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
ค่ะ ค่ะ ก็เราก็จะมีการทำบุญทุกๆปีอยู่แล้วนะคะเดือนมกราคมก็เป็นปีที่แบบเป็นเดือนที่เริ่มต้นใหม่นะคะเราก็ต้องมีทำบุญให้กับบริษัทแล้วก็เทพเทวดาที่คอยคุ้มครองบริษัทของเราอยู่นะคะก็จะมีพ่อปู่แม่ย่าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะเลยอะทุกๆพระองค์ที่เราที่ทุกๆคนนับถือแล้วก็อย่างบริษัท PNK ให้ความนับถืออยู่ตลอดเลยค่ะ
ครับผม
เพราะว่าอยากจะให้พระองค์ได้บุญเยอะๆนะคะจะได้แบบ มีพรให้กับ PNK ของเราค่ะ ค่ะ
ครับผมนอกจากการทำบุญเลี้ยงพระแล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆที่เห็นแต่งตัวเป็นชุดไทยสวยงามมา
ใช่
มีกิจกรรมอะไรบ้างครับท่านประธาน
จะมา คือวันนี้จะมีการรำเขาเรียกว่ารำเพื่อถวายพ่อปู่แม่ย่าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเราด้วยนะคะแล้วก็ยังมีโรงทานที่พี่น้อง PNK ทุกท่านผู้บริหารทุกท่านนะคะนำโรงทานมาเพื่อจะได้บุญได้กุศลในวันนี้ทั้งหมดเลยอิ่มอิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญกันทุกๆคนเลยนะคะ
ครับผมนอกจากอิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญแล้วทุกคนต้องรวยด้วยใช่ไหมรวยไหม
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหน่ารักที่สุดเลยนอกจากกิจกรรมดีๆตรงนี้แล้วนะครับยังมีสิ่งที่ไม่บอกไม่ได้ก็คือผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ดีๆของบริษัท
ค่ะ ค่ะ
PNK มีอะไรอยากจะเล่าให้ฟังบ้างครับผม
ใช่ PNK ของเรานะคะก็คือมีอุปโภคบริโภคนะคะแล้วก็อย่างที่ตอนนี้คือตรงกับคอนเซปต์ของรายการเลยเกษตรของเราค่ะเกษตรอินทรีย์ค่ะของ PNK ตอนนี้ขายดีเป็นโห
ครับผม
ทั่วทั่วประเทศนะ
เรียกว่าไปต่างจังหวัดเนี่ยพี่น้องเกษตรกรรู้จักแล้วก็เป็นขวัญใจของพี่น้องเกษตรกรมากเพราะอะไรเอ่ยครับท่านประธานครับ
ค่ะ ค่ะ นี่เลยก็เดี๋ยวถามเจ้าของอาถามอันนี้ก่อนนี่
ด้านไหนดีอ่า
อ่า
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับผมวุฒิเดชทองพูนนะครับจากประสบการณ์ที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ ปุ๋ย PNK นะครับมีปุ๋ยเม็ดนะครับเพชรนาคานะครับแล้วก็ปุ๋ยน้ำสูตรหนึ่งสูตรสองเอาไปใช้กับพืชผลทางเกษตรดีมากครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพืชไร่นะครับนาข้าวนี่เป็นเกษตรอินทรีย์เพื่อที่จะมาใช้ในเรื่องของศาสตร์พระราชาผมเป็นประธานเครือข่ายโคกหนองนาจังหวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นโครงการที่ดีมากเป็นโครงการของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าต่อด้วยรัชกาลที่สิบเพื่อผลิตอาหารเป็นเกษตรอินทรีย์เพื่อมาทดแทนคุณแผ่นดินให้พี่น้องมีสุขภาพที่ดีมีสุขภาพที่ดีนั้นต้องใช้ผลิตภัณฑ์ปุ๋ยอินทรีย์ของเพชรนาคาของเราครับ
ครับผมโอ้โหเรียกว่ามาจากศรีสะเกษเลยนะครับ
ครับผมวันนี้มาเยอะนะครับจากศรีสะเกษ
การันตีการันตีมีท่านไหนอีกนะฮะ
นี่เลย
อาจารย์น้ำมนต์สักหน่อยหนึ่ง
อาจารย์น้ำมนต์ค่ะ
ครับผม เนี่ยก็อย่างที่บอกครับผลิตภัณฑ์ของเรานะฮะส่งเสริมให้พี่น้องที่เป็นเกษตรกรนะฮะลดการใช้สารเคมีลงแล้วก็มาใช้เกษตรอินทรีย์คุณภาพสูงนะครับเราสามารถใช้แทนสารเคมีได้เลยนะครับแล้วที่สำคัญจะทำให้ทุกท่านเนี่ยนะครับมีสุขภาพที่ดีเหมือนที่ท่าน
ค่ะ
วุฒิเดชบอกแล้วเรายังลดต้นทุนและทำให้ผลผลิตต่อไร่เราสูงขึ้นมากกว่าเดิมด้วยนะได้ทั้งคุณภาพและปริมาณด้วยนะครับผม
ค่ะโอ้
เอ
แล้ว
นะ
อีกท่านหนึ่งเลย ซี อี โอ ของเราคุณเข้มนะ
ครับ
ครับผม
อ่าสำคัญที่สุดนะครับพี่นะ
อันนี้มา วันนี้มามาในเรื่องอาหารเสริมสุขภาพสุขภาพ
อ่าอาหารเสริมนะครับนะอ่าบริษัทของเรานะครับมีสินค้าด้วยกันทั้งหมดอ่าสี่กลุ่มนะหลายๆกลุ่มนะที่เราได้อ่าเข้ามาสู่ตรงนี้ได้ก็มาจากหลายคนก็มาจากปัญหาสุขภาพด้วยนะครับนะอย่างผมเองก็เหมือนกันแต่ข้อสำคัญที่สำคัญที่สุดนะประธานเนาะ
ค่ะ
อ่าบริษัทของเราจะเน้นคำว่าอ่ากินดีอยู่ดีสุขภาพดีมีตังใช้นะครับกับโครงการของเราอ่ากินดีอยู่ดีนะครับกับที่
ค่ะ
PNK ครับนะ
ค่ะ
โอเคครับอ่า
ใช่ นะคะทั้งมีสุขภาพที่ดีด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็ ได้ร่ำรวยไปด้วยนะคะ
อ่า
มีงานให้พี่น้องทำกัน เขาบอกว่าสโลแกนของเราง่ายๆเลย คนจนก็มาร่ำรวยที่นี่
อื ม
คนป่วยก็มาดีขึ้นที่นี่ คนรวยแล้วก็มารวยเพิ่มที่นี่ คุณเข้มล่ะรวยเพิ่มหรือยัง
เรียกว่าถ้ามาที่นี่แล้วต้องรวยแล้วรวยอีกใช่ไหมจ๊ะทุกคน อ่ะ
นะคะ
วันนี้ก็เรียกว่าอิ่มเอมเปรมปรีบรรยากาศในการทำบุญช่วงเช้าแล้วก็ถึงช่วงเที่ยงนะครับเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมพิเศษก็คือการรำฟ้อนด้วยกัน
ค่ะ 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 รำใช่ใช่เดี๋ยวประธานจะรำให้เห็นเลย
ใช่ใช่
คุณเข้มอยากเห็นไหม
อยากเห็นแล้วผมอยากจะรำด้วยท่านประธาน
<laughs> เออเดี๋ยวรำเดี๋ยวรำร่วมกัน นะเดี๋ยวรำร่วมเดี๋ยวรำร่วมกัน
แต่ว่าเดี๋ยวให้ท่านประธานเพิ่มเติมเรื่องของสมุนไพรที่บอกว่าเลยว่าขายดิบขายดีมากเลยเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ คือสมุนไพรอาหารเสริมของเราเนี่ยขายดีทุกตัวเลย เป็นพระเอกทุกตัว เป็นนางเอกทุกตัวเลยค่ะ คุณเข้มก็กินอยู่แล้วนี่
อืม
ใช่ไหมคะ
ครับผม
หล่ออยู่อย่างเงี้ยเนาะไม่แก่ด้วย
<laughs>
คือชะลอความแก่ด้วยนะคะ คนไหนที่คือไม่อยากแก่ คนไหนอยากจะสวยอยู่อย่างนี้ ก็ต้องทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของ PNK หรือว่าคนไหนที่ป่วยอยู่ ไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรต่างๆนะคะ ก็แนะนำเลยค่ะ ติดต่อมาที่ PNK ได้เลยค่ะ ทั้งปุ๋ยเกษตรอินทรีย์นะคะ แล้วก็อาหารเสริมเพื่อสุขภาพนะคะ บำรุงสุขภาพมีทุกอย่างเลยค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องทุกคนเข้ามาลองดู PNK นะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยค่ะ แล้วก็ ช่องทางที่จะติดต่อ
ครับผม
PNK ได้ก็นี่เลยค่ะ หน้าจอนี้เลย
ครับผม
แล้วก็ยังไม่หมด
โอ้โหมีเยอะเลยมีเยอะเลย
<laughs> ยังไม่หมด คือติดต่อตัวแทนของพี่น้อง PNK เนี่ยนะคะ สมาชิก PNK ทั่วประเทศ ติดต่อได้เลยค่ะนะคะ
ครับผมบอกเลยนะว่าใครอยากจะสุขภาพดีได้สินค้าดีๆไปหรือว่าเกษตรกรคนไหนที่อยากให้ผลผลิตตัวเองดีขึ้นดีขึ้นเกษตรทำแล้วเฮงเฮงเฮงเพราะว่า PNK เป็นตัวช่วยที่สำคัญเลยนะเพราะฉะนั้นเราทุกคนต้องมาช่วยกันใครอยากเป็นครอบครัว
ค่ะ ค่ะ
PNK มาทางนี้เลยนะจ๊ะจริงไหม
พี เอ็น เค เราทำได้
ด้วย
เราทำได้และเราก็ทำได้
เย้
เอาเฮ้
เอาละฮะนี่คือ
เออ คุณเบาคุณเบาไปพี่เข้มอย่างนี้เลยคุณขา
เอาเบาไปเหรอ โอ้ก็เพลงมันมา อันนี้คือทั้งหมดของ The People Show นะฮะวันนี้เวลาหมดแล้วพบกันใหม่วันเสาร์หน้า
ค่ะ
เจ็ดโมงเช้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ